ในหลายๆ EP ก่อนหน้าเนี่ยนะฮะ ผมได้คุยให้ฟังถึง การที่นักจิตวิทยาเนี่ย เขาแบ่งสไตล์ของคนทำงาน ซึ่งในภาษานักจิตวิทยาเขาเรียกว่า type เนาะ ซึ่งผมจะไม่เรียกว่า type เพราะ type เนี่ยมันหมายถึงชนิดสำหรับผมเนี่ย มันก็จะกระเดียดไปทางที่เป็นสิ่งของมากกว่า แต่สำหรับ type ของนักจิตวิทยาเนี่ยมันหมายถึงลักษณะหรือสไตล์ของคนนะครับ เพื่อให้ท่านเข้าใจง่ายเนี่ย ผมขอเรียกมันว่าสไตล์ของคนก็แล้วกัน นักจิตวิทยาเนี่ยเขาแบ่ง สไตล์ของคนออกเป็น4แบบ แบบแรกคือพวก dominance แบบที่2คือพวก influence นะครับที่แปลว่าโน้มน้าวจูงใจเนี่ย แบบที่3เรียกว่าพวก steadiness แล้วก็แบบที่4เรียกว่า compliance คนแต่ละแบบ จะมีสไตล์ที่แตกต่างกันไป สำคัญมากคือ เราจะต้องตระหนักอยู่เสมอว่า เวลาที่เราจะสื่อสารพูดคุยกับใครก็ตาม ที่เป็นพวก dominance เนี่ย เขาก็ต้องการการสื่อสารลักษณะที่แตกต่างจากคน อื่นที่มีสไตล์เป็นแบบ influence หรือเป็นแบบ steadiness หรือเป็นแบบที่เป็น compliance นะครับ ผมไม่ลงรายละเอียดนะครับว่า คนแต่ละสไตล์ ที่เป็น dominance influence เป็น steadiness กับพวก compliance เนี่ย มีลักษณะอย่างไร แต่ใน EP เนี่ยอยากจะคุยให้ฟังว่า คนแต่ละสไตล์เนี่ย ก็จะมีคุณค่าหรือลักษณะงานที่มันเหมาะเจาะกัน ที่แตกต่างกันไปบ้างนะครับ พวก dominance เนี่ย จะมีคุณค่าต่อองค์กรมาก หากเขาได้ทำงาน ในเชิงผลักดันงานใดก็ตามจะเป็นงานโปรเจกต์การมอบหมายพิเศษหรืออะไรก็ตาม แล้วทำให้มันเกิดความสำเร็จขึ้นมาอันนี้จะเป็น คุณค่าของเขา หาก ต้องการให้เกิดผลลัพธ์ของงานเกิดผลงานอย่างที่เราต้องการ มีใครไปบี้มีใครไปตาม dominance จะเป็นคนที่เหมาะที่สุดในเรื่องนี้ ถ้างานในที่มีไทม์ไลน์สั้นๆ ต้องการให้ดำเนินการแล้วเสร็จอย่างรวดเร็ว คงต้องเอา dominance ไปทำงานที่ต้องตัดสินใจงานที่จะต้องแก้ไขปัญหาให้ทันท่วงที พวก dominance จะทำได้ดี และ ถ้าเป็นงานเรื่องใด ที่ต้องการความท้าทายใหม่ๆต้องการ คิด มองในมุมที่แตกต่างออกไปจากเดิมบ้างเนี่ย ต้องบอกว่าพวก dominance เนี่ยก็เหมาะอย่างมากเลยนะ คุณค่าต่อองค์กรของพวก influence ได้แก่ การโน้มน้าวชักจูงใจคนอื่นให้สนับสนุน ความสามารถในการ สื่อสารทางบวก ก็เป็นเรื่องที่ เขามีคุณค่าอย่างมากเช่นเดียวกันถ้าต้องการโน้มน้าวใจจูงใจใคร ให้ มี ความสนใจ หรือมีความโน้มเอียงมาทางของท่านเนี่ย ต้องเอาพวก influence ไปทำแน่นอน ถ้าเป็นงานที่ต้องไปพูดคุย กับใครเพื่อให้มีความกระตือรือร้นตามมา ผมว่า influence ตอบโจทย์นะครับ พวก steadiness ก็จะเหมาะ กับงานในลักษณะที่ต้องทำงานคงที่ซ้ำเดิมซ้ำเดิม หรือ ทำแล้วออกมามีผลลัพธ์อย่างคงเส้นคงวา คาดการได้นะครับ ถ้าเป็นพวก steadiness เขายังต้องการการทำงานแบบมีแบบแผนที่กำหนดด้วยนะ มีลำดับขั้นตอนบอกเขาชัดเจน เน้นการ ไกล่เกลี่ยเจรจาเมื่อเกิด ข้อพิพาทกันหรือเกิดความไม่ปรองดองกัน ส่วนสุดท้าย ก็คือ หมีหรือนกอินทรีนะครับที่ผมชอบเปรียบเทียบเนาะ งานที่เหมาะกับเขามากๆเลยก็คือ งานที่ต้องว่ากันตามมาตรฐานที่กำหนด เพื่อหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาด ถ้างานใดก็ตามที่ต้องทำตามแบบแผนที่กำหนดไว้เป๊ะๆงานที่ต้องอาศัยการตรวจสอบ ความถูกต้องเรียบร้อย งานที่ มีทางเลือกหลากหลาย แต่ต้องเลือกมาสักทางเลือกหนึ่งที่ มันเหมาะสมและมันสอดคล้องกับนโยบาย สอดคล้องกับกลยุทธ์ขององค์กร มีเรื่องไหนที่ท่านไม่ทราบไหมครับว่า คนทำงานแต่ละสไตล์อยากให้ท่านทราบไว้ด้วยว่า คนแต่ละสไตล์ มันมีความถนัดความชอบที่แตกต่างกันไป แต่เรามีลูกน้องอยู่หลากหลายสไตล์หลากหลายคนเช่นเดียวกัน มันก็เลือกลำบากว่างานลักษณะนี้ คงจะให้ลูกน้องคนนี้ทำคนเดียว งานลักษณะนี้ก็จะให้พวก steadiness ทำคนเดียวแบบนี้ มันก็จะได้อารมณ์ของการต่างคนต่างอยู่ สำคัญมากเลยก็คือ เราคงต้องดูสักนิดหนึ่ง โดยเลือกคนที่มันแมทช์ อาจจะเป็น2คน3คนใครก็ตามนะครับที่ มันจะช่วยให้งานของเรามันบรรลุเป้าหมาย แบบนั้นคือการไปดู คุณค่าของคนที่มีกับงานและมันคือ put the right man to the right job นั่นเองครับ